ช่วงฤดูฝนเนี่ยเนาะตั้งแต่เริ่มเดือนพฤษภาคม ไปจนถึงปลายปลายฤดูฝนก็คือออกพรรษาก็น่าจะประมาณเดือน ตุลา เนาะประมาณนี้ประมาณเนี้ย หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยชอบฤดูฝนเนาะแต่ว่า พี่เองเนี่ย ตอนสมัยเด็กๆอ่ะ พี่จะชอบฤดูฝน เพราะว่าพอถึงฤดูฝนเนี่ย มันจะ ทุ่งตามทุ่งนาเนี่ยมันจะเขียวไปหมดเลยก็จะหว่านข้าวหว่านอะไรแต่ทีนี้พอข้าวเริ่มโตเนี่ย ช่วงช่วงเดือนประมาณ อ่า ก่อนน้ำก่อนน้ำขึ้นก่อนก่อนที่น้ำน้ำจะหลากเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ข้าวมันเริ่มโตแล้วและตาม ตามทุ่งนาเนี่ยเขาจะเป็นเขาจะมีน้ำขังใช่ไหมเขาจะหว่านข้าวแล้วน้ำมันจะไปขังตามคะนาเนี่ย ช่วงสัก มิถุนา มิถุนากรกฎาประมาณนี้ พี่ก็จะ ออกไปเขาเรียกว่าไปไปลงไปลงเบ็ดไปธงเบ็ด เบ็ดที่เราใช้ก็จะเป็น เบ็ดเบ็ดคันเบ็ดคันธงเบ็ดธงก็จะเหลาไม้ไผ่เท่าๆนิ้วก้อยเนี่ย ยาวสักประมาณเมตรยี่สิบ เนาะแล้วก็เหลามาเยอะๆเลยสักแบบเป็นร้อยคันนั่นแหละ แล้วก็เอาเบ็ดมัดมัด ด้ายไนล่อนขาว แล้วก็ทำเป็นคันเกี่ยวโค้ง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 เก็บเป็นคันๆเป็นร้อยคันนั่นแหละแล้วก็มัดรวมเป็นพวงๆไปแล้วก็หาพวก เหยื่อเหยื่อก็จะเป็น เขียดมั่งเขียดโม่ เขียด เขียด เอ่อเขียดแอด แล้วก็จะมีพวก ไส้เดือนบ้างตะขาบบ้างหรือไม่ก็ลูกปลาเล็กบ้างประมาณนี้ ก็จะไปเดินตามทุ่งเดินตามทุ่งแล้วก็คือเราจะไปแหวกแหวกอ่าแหวกกอข้าวเนาะแหวกแหวกตรงไหนมีหญ้าก็ดึงดึงหญ้าขึ้นแล้วก็ปักเบ็ดไป พวกปลาที่มากินก็จะมีทั้งปลาช่อนปลาดุกนั่นแหละ ทีนี้ ทุ่ง ทุ่งที่พี่ไปหาปลาเนี่ยที่ชอบไปหาปลาเนี่ย เมื่อก่อนนี้ตอนพี่อยู่กับ อยู่กับลุงกันเนาะ เอ่อก็จะไปกับพี่ ไปกับพี่ชาย มันจะเป็นทุ่งที่ ต่อระหว่าง ทุ่งพานทองท่าโพเนี่ยถ้าเดิน เดินห่างออกไปเนี่ยมันจะไกลสักประมาณเลยไปสักประมาณสัก สี่ สี่ถึง ห้ากิโลประมาณอ่ะไม่เกินสิบกิโลหรอกต่อจากทุ่งพานทองต่อจากท่าโพไป ทุ่งนั้นน่ะ เขาเรียกว่าอ้อนกกระสาถ้าคนอยู่แถวเนี้ยจะรู้จัก ทีนี้ ที่อ้อนกกระสาเนี่ย มันจะเป็นทุ่งนาโล่งไปหมดเลยนะแล้วก็มีคลอง เขาเรียกคลองอะไรไม่รู้ว่าพี่พี่ไม่รู้จักหรอกแต่คลองเนี่ยมันจะมันจะไปต่อต่อไปถึงคลองใหญ่ ไปถึงคลองใหญ่แถวแถว แถวนั้นมันจะมีวัดสแก วัดสแกแล้วก็ ถัดจากวัดสแกก็จะไปทุ่งพานทองแล้วก็ทะลุไปสะพานท่าโพ มันเขตติดต่อเข้าไปทางทางปัจจีนทางบ้านสร้างทางนั้นมันจะเป็นทุ่งนาเยอะ ทีนี้ที่อ้อนกกระสาเนี่ยมันมันจะมีหนองน้ำ นะตรงหนองน้ำตรงนั้นน่ะ มันจะ มีต้นตาลเดี่ยวขึ้นอยู่หนึ่งต้นเป็นต้นตาลเลยนะต้นตาลเดี่ยวต้นสูงเลยขึ้นอยู่หนึ่งต้น แล้วในบริเวณชายชายคลองเนี่ยมันจะเป็นคันคลองเป็นถนนคันคลองแล้วก็จะมีทุ่งนาสองฝั่ง เนี่ยพี่ก็จะเดินตามคันคลองแล้วก็เดินลงทุ่งนาไปเราก็จะทำ ปักเบ็ดไปเรื่อย ทีนี้คืนนั้นอ่ะ มันก็ ไม่ ไม่เชิงว่ามันจะ เราปักตอนหัวค่ำเราปักหัวค่ำเสร็จปั๊บเราก็รอยามอ่านึกออกแล้วเรารอยาม รอยามเบ็ดรอบแรก ทีนี้ ถึงเวลายามรอบแรกไม่มีอะไรก็ได้ปลาไปปกติแหละก็ได้ปลาไปพอสมควรทีนี้เราก็ไปนั่งกันโคนต้นไม้มันจะเป็นโคนต้นไม้ รอรอยามรอบสองยามรอบสองก็น่าจะประมาณ เที่ยงคืนสองยามอ่ะสองยามก็คือเที่ยงคืนกว่าๆใกล้ๆตีหนึ่ง เราก็นั่งกันอยู่โคนต้นไม้ ก็มอง มองไป มองไปตรง มันเป็นอ่า มันเป็นริม มันเป็นริมตลิ่ง เป็นริมตลิ่งที่อยู่มันจะมีคลองใช่ไหมแล้วก็เป็นถนนแล้วมันริมตลิ่ง เรามองลงไป ก็เห็นเป็น เป็นฟองถ้าน้องๆเคยเป่าลูกโป่ง ใครเคยเป่าลูกโป่งวิทยาศาสตร์หรือเป็นลูกโป่งอ่าลูกโป่งฟองสบู่อ่ะก็จะเห็นจะแม่มันเป็นฟองแล้วก็ลอยเป่าลูกโป่งทีนี้ พี่มองลงไปเนี่ยพี่เห็นมันเป็นฟองเนี่ยฟองใหญ่ประมาณใหญ่เท่าๆลูกฟุตบอลเนี่ยคล้ายๆกับ คล้ายๆกับลูกโป่งวิทยาศาสตร์เอ่อคล้ายๆกับลูกโป่งฟองสบู่แหละ มันจะลอยขึ้นมา มันลอยขึ้นมาปึ๊บแล้วมันก็ลอยลมก็พัด ลมก็พัดมันก็ลอยวืบไปทีนี้ไอ้ลูกโป่งเนี่ยมันไม่ มันไม่ได้ มันมันมันไม่ได้เป็นแค่ลูกโป่งธรรมดามันมีไฟลุก ทีนี้ไฟอ่ะหลายคนอาจจะจินตนาการว่าเป็นไฟลุกเหมือนไฟผีญี่ปุ่นอย่างนั้นไม่ใช่นะมันเป็นไฟลุกที่อยู่บนผิวเหมือนเหมือนให้นึกถึงลูกโป่งฟองสบู่แล้วก็มีไฟลุกอยู่ที่ผิวลูกโป่งเป็นไฟริ้วๆเริ่มตั้งแต่สีม่วงเสร็จปั๊บมันก็จะไปสีฟ้า เปลี่ยนเป็นสีเขียว แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วก็เปลี่ยนเป็นสี ส้มๆและแดงๆแล้วก็หายไป แล้วมันก็ลอยขึ้นมาอีก แล้วมันก็ปลิวมันก็ปลิวไปบนบนยอดข้าวเนาะลมฉิวๆนะมันก็ปลิวไปลอยไปมันก็เป็นเปลี่ยนเป็นไฟลุกเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีไป แล้วก็นั่งมอง เฮ้ยมันมันคืออะไรวะ มีก็บอกบอกพี่บอกพี่ชายเฮ้ยพี่ชายไปดูดิว่ามันคืออะไรวะพี่ชายบอกมึงอยากรู้มึงก็เดินไปดูเองดิ พี่ก็เลย ลุกเปิดไฟฉาย เปิดไฟฉายส่องเดินไปดูพอเราเปิดไฟฉายอะส่องไปอะ มันไม่เห็นไฟมันหายไปละ มันหายไปเลยพอเปิดไฟฉายส่องส่องไปใส่มันมันหาย พี่ก็เลย ข้องใจก็เดินไปดูไอ้ตรงจุดกำเนิดของมันอะว่ามันคือแสงอะไรเราก็เดินไปปรากฏว่า ปรากฏว่า ไอ้ไอ้แสงเนี่ย มันขึ้นมาจากซากของหมาเน่าตัวหนึ่งหมาเน่ากำลังเละเลยนะมันขึ้นมาจากซากตรงนั้นอะ ด้วยความที่ตอนนั้นเราเป็นเด็กอะเราก็ มีข้องใจ ข้องใจว่าไอ้แสงเนี่ยมันคืออะไรทำไมมันทำไมมันออกมาจากตรงนั้น พี่ก็ ดับไฟลองดับไฟดูพอดับไฟอะปรากฏว่า ไอ้ที่หมาน่ะที่หมาเน่าอ่ะมันก็มีแสง แต่มันไม่ใช่แสงไฟแบบที่ที่เห็นทีแรกนะมันจะเป็นแสงเรืองๆสี ฟ้าๆเขียวๆอยู่ที่กองหมาเน่าเลย แล้วก็แปลกใจตอนนั้นพี่แปลกใจมาก ก็ ก็เก็บเก็บคำถามเก็บในใจไว้อะแหละแล้วก็ วันนั้นก็ กลับบ้าน ก็กลับบ้านมาไม่มีอะไรแต่บอกก่อนนะว่าตรงเนี้ย มันยังมีเรื่องอีก มันยังมีเรื่องอีกเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง